ตอนนี้ผมอยู่ตลาดเจริญศรีครับ
ขายอย่างนอกบาท โอ้ยผมม่วงหยังเนี่ย
นี่ ดูมะม่วงแปลกๆครับ
ฮะ
ร้านแขกมะม่วงนะครับ
อาทู
พันธุ์อะไรเนี่ย ไม่เคยเห็น
อาทู
อาทู
R2
โอ้ย
ม่วงแอปเปิ้ล
หน่วยหนึ่งกับ10 กิโลหนึ่งเหรอมั้งนี่
ที่เขาเรียกมะม่วงแอปเปิ้ล
เออจะเรียกง่ายๆแอปเปิ้ลมันเรียกอา
คือมีหลายเซอร์
เอาแอปเปิลแล้วมันง่าย
ทู
R2
ดี
ซื้อปากขายบ่
ไม่เคยเห็นนี่แล้ว
ผมคงเชิญสามโอ้ยค่อย
นี่มันก็รู้อยู่มะม่วงแก้วแล้วเนี่ยแต่นี่ไม่เคยเห็นเดี๋ย
อาทู
R2
อาทู
แต่เขาเรียกแอปเปิลเนาะ
เออ
มันเพราะมันเหมือนลูกแอปเปิล
ง่ายดอกแอปเปิลหลวง
ลูก ประมาณ2 ลูกก็โลหนึ่งแล้วนี่
เออ
ลูกใหญ่นะครับ
อาทู
R2 นี่
พันใหม่มาจาก
พ่อค้า
ไต้หวันผมก็ใส่
มันมาจากประเทศต่างประเทศเนาะไต้หวันเนาะเขา พันมันเนาะ
ด้วย
โอ้ ลูกใหญ่นะ
ไม่รู้ก็วันน่ะ
ลูกใหญ่มาก
ต้องอย่างนี้เนี่ย มันแดง
แต่ว่าเราไม่กินเรากินยังไงอ่ะ
ก็ปอกละใช้ปาก
เราไม่กินมันจะมันใช่ไหมเราไม่กินตอนสุกใช่ไหม
เราก็อยากกินได้แล้ว
เดี๋ยว กินกับพริกเกลือนี่นะ
มันไม่เปรี้ยวอ่ะ
มันไม่เปรี้ยวนะหวาน แต่ถ้ายังไม่สุกนะแต่ไม่เปรี้ยวไม่หวาน ลองสัก
เป็นมะม่วงมัน
นี่จะปาดให้ดูนี่จะปาด มันจะคล้ายบักมะม่วงมันเนาะ
เนี่ย
แต่ว่าบ่สุกแต่ว่าก็มัน
นี่ไปถ่ายลูกเล็กให้เขาดูต้องถ่ายลูกใหญ่อย่างงี้
นี่มันลูกใหญ่มันเป็นโลนึงแล้วมั้งเนี่ย
เหยียบแล้ว3 หน่วย2 โล
มาพามาดู
คาดว่า
มะม่วงแอปเปิลครับนี่ไม่เคยเห็นนะครับของแปลกตลาดเจริญศรี
อาทู
อุบลราชธานีครับนี่มีที่เดียวนะเนี่ยเขามีขายไว้นะครับ ขายทุกปีว่าจะเดี๋ยวชมกินเนื้อดีกว่า ปาดเลย ปาดกินเนื้อ
ปาดกินเบิ้ง
เขาบอกว่าคล้ายๆมะม่วงมันเนาะ เนื้อเป็นไง
โอ้เนื้อเหลืองวานบกม่วงเขมรเนาะ
เนี่ย เนื้อเป็นอย่างนี้เหลืองๆ
เนื้อเหลืองวานบกม่วงเขมร
แต่เราชิมดู
เป็นยังไง
คล้ายๆมะม่วงมัน
เออ
แต่มัน จะขายแบบสุกหรือแบบดิบเนี่ยแบบเนี้ย
ไอ้ที่เขาไหนไหม
เออเอาเข้าในเลยก็ได้
สุกก็ได้ดิบก็ได้เนาะ เพราะดิบมันก็มันแต่สุกก็หวาน โลเท่าไหร่อ่ะ
12
12 บาท
ของแปลก
เนาะ ของแปลกว่าจัดโล
เอาจากโล
เอาโลหนึ่งไปชิมดู ผมกินแล้วผมไม่เคยกินนะเคยครั้งแรกนะเนี่ย ตอนมีจากร้านมาชิมเลย เคยขายแต่แตงโมไม่เคยขายมะม่วงไออาทูไอแอปเปิลเนี่ย เพิ่งเคยกินปีนี้ปีแรกครั้งแรกด้วย นี่ ใครไม่เคยเห็นนะครับ ใครจะรับไปขายแล้วตลาดเจริญศรีอุบลนะครับ
เอาโลหนึ่งบ่
มีทุกอย่างเอาโลนึงกับลูกที่ผมปอกอ่ะ เดี๋ยวไปให้หลานๆชิมดู
ด่านไป
แผงมะม่วงครับผมมีมะม่วงแผ่นด้วยนะมะม่วงแผ่น
มันไม่ถูเราก็ถูก็มันแหละ
อาทูอาทู เท่าไหร่จ๊ะ
12
12 บาท
เอาเหรียญมาเนี่ย
12 บาทจริงๆอ่ะ โอ้ยไม่แพงนะครับโลนึงอ่ะ12 บาท เหรียญ10กับ2 บาทครับแต่ได้กี่ลูกรู้ไหม3 ลูกใหญ่ๆเลยเนี่ย
อาทูอาทู อาทู
อาทู3ลูกใหญ่ๆเลยเนี่ย12 บาทนะครับ ถูกจริงๆ
อาทูอาทู
อาทูหรือ มะม่วง
แอปเปิลอาทู
แอปเปิลอาทูนะครับ ทั้งถูกทั้งอร่อยนะครับ
แอปเปิลอาทู
มีขายที่ตลาดเจริญศรีครับผมใครสนใจก็แวะมาดูได้